สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และก็ Facebook แฟนเพจบ่าว Phon Studio เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่าวพรก็มาที่บ้านแถวขอบเขตบ้านหนองโหงเนาะ ก็คือพอดีมาพ้อยายคนนี้สบายดียาย ขออนุญาตหนีบไมค์เด้อยาย อันนี้คือไมโครโฟนเด้อ
อืม
ก็คือจะมาประกาศตามหาลูกสาวให้ยายเนาะ ขออนุญาตถามยาย ยายชื่อจังใดเนาะ
แต่บุตร
ฮะ
บุตร
ยายบุตร
อืม
อายุจักปีแล้ว
บ่จักละ <laughs> 40นี่แหละ
บ่จัก แต่ยายน่ะมีลูกจักคนเนาะ
มีลูกสองคนตายแล้วผู้หนึ่ง ยังผู้หนึ่งเอาตรงเธอ
อันนี้บ่เฮือนของยาย
อืม
และผู้ใดจะอยู่นำยายตอนนี้
นั่งเล่นอยู่หั่น
อ๋อ
เพื่อนนางนั้นเพิ่นออก
เพิ่นออกเฮือน
อืม
และเฮือนหลังของนี่นะไผจะอยู่ยาย
ย้ายแล้วอยู่
เจ้าคือบ่เอาลูกมาอยู่นำ
เขาจงอยู่ผู้หนึ่งเอื้อยอยู่
อ๋อ
เอื้อยนั่งเล่น
โดยลูกสาวเจ้าน่ะเสียจักปีแล้ว
ตั้งแต่หลายปีแล้วบ่ได้มาแต่น้อยๆอยู่15 ปี
แล้วก็บ่ได้ยินจ้อยบ่ได้ยินข่าวจ้อย
บ่ได้ ยินข่าว
เออ
อุ้มไก่ตัวหนึ่งไปห่มเชือกตัวหนึ่ง ไปนำก็บ่ทัน
อุ้มไก่ตัวหนึ่ง
อืม
ก่อนลูกสาวเจ้าสิไปไทยน่ะได้
เออ
เป็นหยังคือต้องอุ้มไก่ไปเอาไปขายบ่ยาย
เอาไปขายบ่มีเงิน
บ่มีเงินจ้างรถ
อืม
ใส่เสื้อแขนสั้น
เพิ่นอืม
อุ้มไก่
อืม
อุ้มไก่แล้วก็ไปเลย
ไปเลย
สงสัยเอาไก่ตัวนั้นไปขายแล้วก็จ้างค่ารถไปเนาะ
อืม จ้างขับรถไป
และก่อนเพิ่นสิไปนะเพิ่นได้เว้าหยังแหน่กับแม่
บ่ได้เว้าเพียงบ่ได้ผิดเพียง
มีแต่ว่าเพิ่นว่าอยากไปไทยอิหยังประมาณนี้บ่ยาย
แม่ อืม อยากไปไทยอยากไปนำข้าเจ้าหมู่หันมาแล้ว
คล้ายๆช่วงนั้นน่ะผู้ใดสิไปไทยแหละเขามันมีนายหน้าเนาะพี่น้อง
อืม
นายหน้าที่แบบว่ามาเอาคนหั้นนะหมู่บ้านใดสิไปไทย
อืม อืม
ไปฟรีเด้อจังซั่นจังซี่อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง
อืม แม่นความ
ไปฟรีผู้ใดอยากไปอายุ10กว่าปีไปได้
อืม
บางคนก็12 13 14 ประมาณนี้เนาะพี่น้องที่ไปนะช่วงนั้น
อืม อืม อืม
ไปแล้วเขาก็ความไปพอความไปแล้วก็ มันจะมีนายหน้าอยู่ฝั่งนั้นอีก
อืม
นายหน้าก็เอาไปส่งให้แต่บ่อนเฮ็ดงานหั้นนะ
เออ
ไปถามว่าบริษัทเจ้าอยากได้บ่คนข้อยเอามาให้หัวเท่านั้นเท่านี้ก็เอาไปย้ายกันอยู่นะพี่น้อง
แม่นความลูกเว้าถูก
เนาะ ช่วงไปตอนนั้นนะ จักคนยาย
ไปสี่คนห้าคนนี่แหละเขาจะไปช่วงนั้น
แต่คนเหล่านั้นน่ะมาเบิดแล้ว
อืมมาบ่ได้ไป
แต่ลูกชายยายน่ะบ่มาเลย
บ่ได้มา
และยายน่ะได้ไปถามบ่ว่าลูกสาวยายไปอยู่ทางใดแน่ถามคนที่ได้กลับมา
เขาเจ้าว่าอยู่บ่จักเขาว่า บ่จักบ่อยู่ส่งไปบ่อนละบ่อนละบ่อนเขาว่า
บ่อนละคนบ่อนใดที่ก็เจ้าจะเอาคนงาน
อืม อืม อืม
อิหยังประมาณนี้
เขาส่งบ่อนละบ่อนละคนละคนโล
อ๋อ
บ่จักเขาว่า
โดย
บ่จักบ่อยู่เขาว่า เฮาก็บ่จักว่าแม่ก็บ่จักคือกันนั่นแหละ สิไปหาสิได้เมืองไทยมัน หลายหมู่
โดย
สิเฮ็ดแนวใด
แต่ว่ายายนี่ก็คิดฮอดลูกอยู่หรือบ่
ขึ้นฮอดนะ
อยากเห็นหน้าลูกเนาะ
อยากเห็นหน้าลูก
ยายนี่ คือสิอายุหลายแล้วเบิ่งเนาะ
หลายนะ
จักว่าประมาณ80หรือบ่จักยาย
จักแล้ว
หรือว่า70กว่าๆเพราะว่าคนสมัยนั้นบ่จื้อปีพ.ศ.
70กว่า
ตัวเองเกิดเด้อพี่น้อง
เออบ่จื้อ
และก็มี FC หลายๆคนก็ว่าเป็นหยังบ่พร คนฝั่งนั้นคือจำอายุตัวเองบ่ได้เพราะสมัยนั้นบ่ได้เรียนหนังสือ
แม่นความ
พ่อแม่ก็บ่ได้เรียนลูกเกิดก็บ่ได้จดอิหยังไว้นะพี่น้อง มีแต่เดาๆเอาหั่นนะแต่คนสมัยนี้เขาก็สิฮู้วันเดือนปีเกิดของลูกตัวเองตามความเชื่อของบ้านนอกของนาเฮายายได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาอยู่บ่
เดา ไปเบิ่งนั่นแหละเบิ่งก็ยังอยู่ว่ะเอื้อยมันนี่จนไปเห็นบ่อยู่มันบ่เมื่อชวนมาก็บ่มา
ไปอยู่จังหวัดใดล่ะ
บ่จักพุ่นทางพุ่นจังหวัดปีชังวังแค อยู่ฮะ
ช่วงที่ผู้เป็นเอื้อยเพิ่นนี่ไปนำช่วงนั้นหั่นบ่หลายปีก่อนบ่
เออหลายปีแล้วมันไป
แล้วเพิ่นบอกว่าบ่อยากกลับมาบ่
อยากกลับมาว่ะ ได้เงินซะก่อนจะสิมาเพิ่นว่า บ่มีเงินเมื่อก็ละง่ายหมู่มันว่า หมู่เขาได้เฮือนได้ชานเขามาเมื่อ
และช่วงใดที่เพิ่นไปหาช่วงนั้นน่ะ
โอ้ยแต่ลุงละเตอช่วยได้ปีมันก็ตายแล้วเอื้อย
อ๋อผู้เป็นเอื้อยจนเสียแล้ว
เสียแล้วนี่จนเอามา ลดความบางหันเพิ่นไปเอาเอ็นตาลแล้วก็ลดความเอื้อย
แต่ปีได้ไม่เท่า
โอ้ยหลายปีเติบเลย
แม่นบ่ทาสเพิ่นน่ะ
ไปเอาเอ็นตาลบ่ได้อยู่ดอก เพิ่นมีรถก็ขายแล้วรถใหญ่ค่ะ
อ๋อ แบบเพิ่นไปเอาเอ็นตาลและรถเกิดอุบัติเหตุ
ผัวก็หนีไปเอาเมียน้อยพุ่น อยู่พุ่นบ้าน ทางชาละวันพุ่นนึง บ่ได้อยู่นำพ่อฉันนะ พ่อเขาอี เล่น แต่จ่องไปอยู่คนมันคอ
โดย
เอาเมียอยู่พุ่น
หลังจากลูกสาวเจ้าเสียก็ผู้เป็นผัวเพิ่นไปเอาเมียใหม่เนาะ
เอาเมียใหม่
เอาแลรถมันเป็นจั่งใดแม่เฒ่าคือว่าเพิ่นเสียคนเดียวบ่
เสียผู้เดียวมัน คนตั้งแต่ได้คนไปเอาเอ็นตาลเสียแต่ผู้เดียวหั่นบ่จัก
คนอื่นได้ซะบ่ได้เจ็บบ่หยังบ่
เจ็บคือกันนั่นนะ
แต่เลาหั้นถูกหนักกว่าหมู่
ถึงนักมันโดดตัด ตัดหัว ตายกับพ่อ
อันนี้ก็คือเรื่องราวที่ลูกสาวเพิ่นอีกคนเนาะพี่น้อง ที่รถเกิดอุบัติเหตุลูกสาวเพิ่นผู้ที่ไปนำหาลูกสาวคนที่เสียหั้นแหละเพิ่นว่าอยู่แถวบางแค สมัยที่ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานหั้นแหละ แล้วพ้อกันอยู่แล้วก็จนมีลูกเนาะ
ພໍ້ກັນໄດ້ເອື້ອຍໄປ.
ແຕ່ວ່າເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຖາມລາຍລະອຽດປານໃດບໍ່ ວ່າຜົວເປັນຄົນຈັງຫວັດໃດ ຢູ່ໃສ ຈັ່ງຊັ້ນ?
ບໍ່ໄດ້ຖາມແລ້ວວ່າ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຖາມ ມັນໄປສາມຄືນຊື່ໆນະ. ມັນໄປຢາມນະ.
ກໍເລີຍມາກໍເລົ່າໃຫ້ແມ່ຟັງຢູ່ບໍ່ວ່າຜົວຢູ່ໃສ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້?
ບໍ່ໄດ້ເລົ່າ.
ບໍ່ໄດ້ເລົ່າ. ແລ້ວພໍບັດນີ້ພັດເພິ່ນເສຍແລ້ວ ກໍຂໍ້ມູນກໍອາດຈະຫາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຫາຮູບຍັງຢູ່ບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ຍັງ.
ໄປເອົາໃຫ້ບ່າວພອນມາເບິ່ງແດ່ໄປ ມີຢູ່ບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ? ເອົາລະເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເພິ່ນກະ ທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກະກຳລັງຈະເອົາຮູບມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ດຽວບ່າວພອນຈະຂໍເລົ່າຍ້ອນອະດີດໄປ ບາງທີ FC ຫຼາຍໆຄົນທີ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈເພິ່ນເລົ່າມາບາງຢ່າງເນາະ ບ່າວພອນກໍຈະພະຍາຍາມອະທິບາຍໃຫ້ເຂົ້າໃຈທີ່ສຸດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືເພິ່ນບອກວ່າລູກສາວເພິ່ນ ຄົນທີ່ຢາກຕາມຫານີ້ ເຄີຍມີຜົວແລ້ວ ມີລູກນຳກັນສາມຄົນກັບຜົວຫາ ຜູ້ອັນເອື້ອຍລູກສາວຂອງແມ່ເຖົ້ານີ້ອີກຄົນໄປຕາມຫາຊ່ວງນັ້ນ ຊ່ວງທີ່ເພິ່ນໄປຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ. ແຕ່ວ່າລູກສາວຄົນທີ່ໄປຢ້ຽມຢາມພັດລົດເກີດອຸບັດຕິເຫດ ເພິ່ນເສຍຊີວິດແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ. ແລະກະແມ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຢູ່ຈັງຫວັດໃດ ຜົວເພິ່ນເນາະ ຮູ້ແຕ່ວ່າຢູ່ບາງແຄ ບາງແຄກະໜ້າຈະແຖວໆກຸງເທບຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະຂໍ້ມູນກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫຼາຍເນາະ. ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຮູບເພິ່ນມາແລ້ວ ຫຍັບມາແມ່ເຖົ້າ. ດຽວບ່າວພອນຈະເອົາຮູບໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕົວໃດແມ່ເຖົ້າຮູບນະ? ຄືມີຫຼາຍໃບ ອັນນີ້ບໍ່?
ນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ກໍແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່ແມ່ເຖົ້າ? ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຮູບລູກສາວເພິ່ນ ຄົນນີ້ແຫຼະທີ່ເພິ່ນຢາກຕາມຫາເນາະ. ຊ່ວງນັ້ນຜູ້ເປັນເອື້ອຍນະ ເຄີຍໄປຫຼິ້ນນຳຢູ່ບາງແຄ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນຄືກັນ.
ຖ່າຍໄກເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ຈ້ະແມ່ເຖົ້າ?
ແມ່ນ ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ເບິດເທົ່ານີ້ລະຫວາແມ່ເຖົ້າ ຫຼືວ່າຍັງຢູ່?
ນີ້ເດ້ ເພິ່ນເອົາຜົວໃໝ່.
ຢູ່ໃສແມ່ເຖົ້າ?
ນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນ ຕົວຈິງລູກ ຮູບມັນ ຜົວໃໝ່.
ຕົວນີ້ກໍແມ່ນເນາະແມ່ເຖົ້າ.
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ດຽວບ່າວພອນຈະເອົາຂຶ້ນໜ້າຈໍເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຮູບນີ້ແຫຼະເນາະ ນີ້ເດ້ນີ້ ຮູບລູກສາວເພິ່ນ ຊື່ຈັ່ງໃດກໍແມ່ເຖົ້າ?
ສຳລີ.
ສຳລີ. ໂດຍ.
ຕາຍນີ້ທອງສີ ເອື້ອຍ.
ຜູ້ເອື້ອຍທີ່ໄປພໍ້ນະຊື່ທອງສີ ແຕ່ວ່າລົດເກີດອຸບັດຕິເຫດເສຍຊີວິດແລ້ວ. ເອົາໄວ້ນີ້ກ່ອນແມ່ເຖົ້າ ດຽວບ່າວພອນຈະຖ່າຍຮູບເອົາ. ໂອເຄ ເອົາໄວ້ກ່ອນ. ເອົາລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວພອນກໍຊິຂໍຕົວລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆທ່ານລະເດີ. ເອົາໄວ້ໂອກາດໜ້າພົບກັນໃໝ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດບ່າວພອນກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງແຊຄລິບນີ້ອອກໄປຫຼາຍໆເນາະ ເພື່ອວ່າພໍ້ລູກສາວເພິ່ນ ຊຶ່ງແມ່ກໍເປັນຫ່ວງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍຢາກໃຫ້ກັບມາຢ້ຽມຢາມແມ່ ໂທມາຖາມຂ່າວຖາມຄາວກໍຍັງດີເນາະ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວໄປກ່ອນ ເອົາໄວ້ໂອກາດໜ້າພົບກັນໃໝ່ເນາະ. ໄປແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ. ແມ່ເຖົ້າກັບກ່ອນເດີແມ່ເດີ. ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃນ ຖ້າວ່າໄດ້ພໍ້ກໍຊິມາສົ່ງຂ່າວອີກ. ສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າ.